โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ไปจีเหล็กด้วย
ไม่เอา
ไม่ได้
วันละเท่าไหร่วันละยี่สิบแท่ง
ไม่
กี่แท่ง
ไม่อย่างน้อย
อ่าวันละกี่แท่งค่าต้องส่ง
ต้องไปจีเหล็กให้ได้รอบหนึ่งเต็มรถเต็มตัวโอเคไหม เพราะมันไม่มีคนขายค่ะข้ารับมาทั้งวันเลยยังไม่มีใครมาขายข้าเลย
ก็มันยังไม่ขาดตลาดไงเพราะว่าทุกคนมีเหล็กอยู่ในตู้
เพราะฉะนั้นเองก็ต้องมาจีไง เองต้องเอามาขายเอง เองไม่มีคนขายก็ต้องทำเอง
โอ้ตั้งหนึ่งคันรถอ่ะ
ไอขอบ understand you understand
เออก็ได้อะไรวะ
สัญญา ไม่ต้องขำ
อ๋อไม่สัญญาได้ไหม
สัญญาได้ไหม
ไม่สัญญาเข้าไปก็คือไป
แค่ ขอขอแค่วัน แค่วันละรอบได้ไหม วันละรอบอะ
พรุ่งนี้ทดลองก่อนว่าว่ามันคันมือไหมโอเคไหม
อย่ามาสำเนียดกระเดะได้ไหม
พรุ่งนี้ทดสอบก่อนไปเร็วไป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 
มือสวยหรือไงฮะ มือสวยมากหรือไงฮะ
ไปฝันดีฝันดีฝันดีไปแล้วนะเดี๋ยวข้าส่งเซลล์สมองไปอยู่นะ
โอเค โอเค
ห้ามนินทาข้ากับเซลล์สมองนะ
ห้าม ห้ามใช้ชาวบ้านชาวช่องจีด้วย เองต้องจี ไม่ ไม่ไม่เอางี้ดีกว่า
อย่ารู้ทัน
เอง เองไปจีพร้อมข้าวันละรอบ
อะไรวะเออโอเคตามนั้นบ๊ายบาย
ไม่สัญญา
ก็วันละหนึ่งคันรถไงข้าก็เอาหนึ่งคันรถมาส่งเองไง
ไป ไปพร้อมข้าข้าไม่อยากให้เองมาพร้อมข้าเพราะเผื่อวันไหนเวลาเราแบบเองทำงานข้าไม่ได้ทำงานหรือว่าเองไม่ได้ทำงานข้าทำงานอย่างนี้ข้าแต่แต่ถ้าข้าบอกให้เองเอามาคันรถหนึ่งเองก็จะต้องไปหาซื้อมั่งอะไปขอคนอื่นมาทีละนิดละหน่อยเพื่อเอามารวมแน่นอนข้ามั่นใจ เพราะฉะนั้นเองเหลี่ยม
เออโอเคโทรตามแล้วกันถ้าตอนนั้นว่างก็จะไปจีด้วยเลย
เนี่ยเวลานี่แหละตีหนึ่งตีสองไม่มีตำรวจและเองไปพร้อมข้าเวลานี้ไปด้วยกันแค่นั้นเอง
อะไรวะเออโอเคตามนั้นอะไรวะ
ห้ามงอแง
ก็เดี๋ยวข้ามาละเออโอเคตามนั้นไปแล้วนะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
ฝันดีพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย
ไปกับห้องไปได้แล้วปิ้ว
โอเคบ๊ายบายมันรู้ทันอ่ะ